มาแล้วครับผม
นี่มาแล้วครับอู้
เบาเบาครับพี่น้อง
ปลาเช
บอกครับ
ปลา
ประมาณสิบกิโลมั้งเนี่ยถึงไหม
ปลาชะโดไซส์ใหญ่ครับน่าจะถึงครับสิบกิโลไซส์นี้
กันเวียนี่
ใช่ใช่ใช่ ไม่ไม่เดี๋ยวยกให้ดูก่อนเดี๋ยวยกให้ดูเลยเนาะ
สดสดใหม่ๆนะครับ
อยากโชว์ครับอยากโชว์
นี่ก็ส่งเรื่อง ทำอะไร อ๋อ
นี่ออกมาแล้วครับผม
อ๋อนี่โอ้มาแล้วมาดีครับ
ไซส์สวยไซส์ใหญ่ครับ
ได้ยังครับเออ
ไซส์สิบโลก็มาครับผมวันนี้ เออธรรมดาที่ไหนนี่
ผมจินดาครับ
<laughs> เดือดใจเหลือเกินนะฮะ
ผู้ชา
เออธรรมดาที่ไหนนี่
เรียนเกมมาก็ไม่มาใช่กันนอกโน่นเลย
<laughs> ใส่ใหญ่ครับผม
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่สายใหญ่อยู่อ่ะข้างบนข้างบนขึ้นบนขึ้นบนถ่ายเลย เอาวางเลยนี่วางตรงนี้กลางกลางนี่ วาง เอียงเอียงเอียงให้เห็นข้างเอียงให้เห็นข้างจะรู้ว่าตัวใหญ่
ใส่ใหญ่เลยครับผมใส่นี่ ใส่ประมาณสี่โลครับผม เออ
เดี๋ยวไปให้ ให้ช่างเล็กดู
เออใส่สวย
บอกจางเล็ก
ปลาช่อนตัวแรกของวันนี้นะฮะ
เอง
ใส่โลครึ่งเลยครับแล้วครับผม
อีกแล้ว
ใส่นี้โลแปดครับเออธรรมดาที่ไหนนี่ เออ เสร็จตาแล้วตานี้
ตาแล้ว
ตานี้ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนี่ตาเล่นโขง <laughs> เจอของใหญ่นะฮะ สวัสดีครับผม มื่อนี้พา มาลงปลาครับผม หมายธรรมชาติครับเป็นคลองธรรมชาติบาทหกสิบบาทครับ อยู่บ้านละล่มพะลูครับ อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม เบิ่งครับว่าที่มีตัวใหญ่นะบ่ครับผมเสียนแหก็มาหลายอยู่ครับมื่อนี้ เป็นคลองธรรมชาติแต่ปลาหลายครับ มาลุ่นกันเลยครับผม จับจองพื้นที่ครับ คลองยาวเติบอยู่ครับ แต่หมองปลายคลองหมองนี้ยังบ่มีไผมาอยู่ครับผม
มาได้ ไอ้ในสาม
มาเอบดูทีมงานสายเลียผ่าดากนะฮะดาวเรือง <laughs> ธรรมดาที่ไหน
ตัดอนาคต
<laughs> ตัดอนาคตหรอ
เลียที่ไหน เลียที่ไหนดูด
อีอู้ดูดีไปไหนดูนั่นวะอู้เหนื่อยใจเหลือเกิน
นมมาละ นมมาละสองกล่องเอง
ยี่
บ่อยจนฟันหายหมดแล้ว
มันแล้วครับผม
អនៅ ចាំគ្នា សិន អើបាទ
จวดมันมันครับแหแรกครับ <laughs> ผู้ใหญ่ครับประกาศอยู่ครับผมทางพี่ลำแล้วครับผม
ណានៅចាំគ្នាណាខ្លះក៏ទើបតែយកទូបោ
มันมันครับลงแล้ว
អើបើយកព្រីប គ្នាណោះ
บ่ทันแล้วครับผม
តោត្រីเองเนาะว่าเองก็โตត្រីเองก็ว่าโยปรีบគ្នាนะก็ជួយគ្នាមើលសិន
แหนี่ทะลุแล้วครับ
แต่ មានមនុស្ស ទីម
เสือเขียวครับดาวเรืองนะฮะ
អាធ្វើអុយក៏ធ្វើសត្វគ្នាណោះ
ผู้ใหญ่บอกเลยเหลืออีกห้านาทีครับผม <laughs> แต่พี่จัดจนเต็มหมดแล้วครับ <laughs> ทางหุ่นถือปลาชะโดแล้วครับ กระโดดตำแห ลงหมดแล้วครับผม แต่เบิ่งครับว่าใส่ไหน เห็นกระโดดตำแหใหญ่เติบอยู่ครับ จากสีออกบ่ออกครับผม ว่าออกแล้วจากซีโยบ่ครับ นะครับปลาเก่งอีกตัวหนึ่งครับผม ใส่งามๆครับปลาเก่ง เอ้ยเตอ ตัวใหญ่บอนแห้งครับแต่วาดบ่แตกครับผม น่าเสียดายครับ โอ้ติดแล้วติดคาแหกันโอ้อัญญะจะ <laughs> ปลายังแง่งหลายอยู่ครับผม เธอกันหลายคนอยู่ แต่เอาขึ้นยังบ่ได้ครับ ส่วนหลายปลาชะโดครับผม ตำแหลุดจวดแหขาดละนาวเลยครับ ทางนี้เถิกแล้วครับว่าเถิกตัวใหญ่ครับ แต่เบิ่งครับ วาซิโยบ่ครับ ค่อยมาลุ้นกันนะฮะว่าไซส์ใหญ่ไซส์ไหน สิปลาหยังปลาคอหรือปลาชะโดหรือปลาโลมาครับผม ปุ่นครับต้องปุ่นขึ้นแล้วครับผมปลาตองกาย ใส่ใหญ่ครับผม โอ้ปลาธรรมชาติครับปลาตองกายใส่ใหญ่เติบครับประมาณใส่ประมาณสองโลครับผม
អារ៉ាបានត្រី ធំ នោះ
ไหนแล้วครับผมปลาขาวครับผม
បានយកលេងវិញផង
ปลาขาวใส่ใหญ่ครับ ใส่สวยๆครับผู้ใหญ่ว่าผู้ใดได้ปลาใหญ่ปล่อยคืนเด้อครับเดี๋ยวปีหน้าบ่มีวานอีก
Đây là lục quốc cái mồi vô hả tao nói mà đi
มาแล้วครับปลาคอตัวหนึ่งครับผมใส่ง่ามเติบครับประมาณหกขีด
គ្នាអីបាន ត្រី ទេស្មាត់
เออ คนขี้เมาอะไรได้ปลาตัวใหญ่
លូត
โอ้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาตัวนี้
អាមួយទៀតប្រៃគឺប្រៃរាយឆាន់គឺប្រៃ ប៉ុក
ขึ้นแล้วครับผมตัวหนึ่งใส่งามๆครับ
អុយ ความ ទេ
ใส่หกขีด
តែเป็นความเจริญ ទេ
ปลาธรรมชาติครับวันนี้
បើបានត្រីធំក៏អុយឃើញផង
สวยงามนะฮะ
បាន តាវថ្មីតបានពីដើមបាញ់បនត្រេះគឺអាចុះហើយ
มาแล้วครับผมปลาตองกายใส่ไงครับ
មានស្ដាប់ ឮយាយ តាយាយប្រវត្តិអូស្ដាប់
เออธรรมดาที่ไหนนี่
មានដើមប្រស័យសម័យដើមប្រស័យនៅតា មួយ សិនទៅ ប្រទេសនៅ
รุ่นนี่ใส่
ដោះដៃ
ប្រមាណ
ឯងមានកម្លាំង
หนาสี่สามโลกลัวแล้วครับใส่นี่
មិន ដល់ ពីរយ ម៉ែត្រទេតែនៅ ฝั่ง
ใส่ไงเลยครับปลาตองกาย
ฝั่งខាងខាង
เฮ้เลยได้บง
ខាងកោះ ទូច
เอ๊ะ ខាងសេស៊ី
ហើយលឺ
สวยงามครับสวยงาม
តារាយប្រាប់នោះនៅฝั่งខាងលើឯង សាក់
สวยงามครับผมใส่นี่มีสามโลกลัวครับ
พื้นที่บนเตรហើយ
มีใหญ่กว่านี้อีกนะครับ
เออ
ทั้งที่ที่จำ
เห็น
ถา
บาน
พายมันกระใบเลย
ถาลุ้นกันต่อครับผม
เธอผ่านก็ เทีย
ใหญ่อะละอะไรเลยนะฮะไปลุ้นกันต่อครับผม
เมื่อแต่สัตว์เธอผ่านมา
ប្រាប់ឲ្យបងបាន ហើយ ណាប្រាប់
พื้นที่บอนเตร นี่แต่ปี
ฮัลโหลทีมงานบ้านกระโดนสวัสดีจ้า โอ้
ไอ้เป็นที่อยู่
เออไม่มีใครเห็นหน้าหรอก
ตาเป็นที่อยู่เราเลย ขอร้อง
เห็นกอดขึ้นแล้วครับทางนี้
ทุก
เบิ่งครับโอ้ป่าตองกายมาอีกแล้วครับผม
อย่างพนันอย่าง อันนี้ขอร้อง
ป่าตองกาย
เราของชัยราชันอะไร
สองสามตัวแล้วครับมีแต่ใส่ไงครับใส่เดียวกันเลยครับผม
เรา พวกนี้เรา มันถ้าเรา
ใส่นี่
แปดปูหกก็
สามโลกว่าครับ
ปูเจ็ดปูเราชายหมดแล้วแต่
เออตายข้างๆสองสามตัวแล้วนะฮะปลาตองกายธรรมดาที่ไหนนี่
ไปโรตี ทุกที่ได้ชาจะหน่อย
เออลงถุงปุ๋ยแล้วครับผมปลอดภัยนะฮะ
แต่มันจับบานก็ แล้วแต่
ลงกระสอบ
สุดตัวหรืออะไร
มาอีกแล้วครับผมปลาตองกายอีกตัวหนึ่ง อยู่เรือพุ่นแล้วครับ
บจีชันบจี
ใส่ใหญ่ใส่สวยนะครับมีแต่ใส่รุ่นสามโลขึ้นเลยครับปลาตองกาย
นี่ไม่ค่า ก็ไม่ค่า บรามีลุยตัวอย่างก็มีน้ำแข็ง
จะใส่งามๆครับผม
หมด
พุ่นครับเสือเหลืองครับ
โรมีแต่
ปลากดเหลืองตัวใหญ่ครับผม อือใหญ่อะละอะไรเลยนะฮะ
ไหน
รุ่นนี้น้ำลดประมาณครึ่งศอกครับผม ปลากดเหลืองรุ่นนี้
โอ้
ปลาบ่อนยางใหญ่เลยครับ
เก้าคุณแม่เจ้า
แต่วานบ่ทันนะฮะ
โอ้อันนี้คนอยู่นี่เดียวเว้ยฟ้องไปเลย
ยายสู้เต้ยาย ตาเยือบขาสนุกนะฮะวันนี้ไม่ได้แทงสนุกมาวานเฮ
ซูกี้ซูกี้
เออ ธรรมดาที่ไหนนี่เปลี่ยนอาชีพบ่ แพ้ได้แล้วครับลงแล้ว ปลาเก่งอย่างใหญ่เลยครับผม
โอ้เกี่ยวตลอดเลย
ทางนี้ได้ตัวใหญ่บ้างไหมครับ
ยังเลย
ยังเลยบ่ ได้สักตัวยัง
มันยังไม่ได้ตัวใหญ่เลย
ยังไม่ได้ตัวใหญ่ยกโชว์น้อยหน่อยหนึ่งยี่ขอดูน้อย
มีตานี่เลยแกได้ตัวใหญ่เนี่ย
นี่โอ้ป่าตองครับผมใส่งามๆ ทางไหนได้ตัวใหญ่มั้งครับ หื
ตาตา
ตาบอก ปลาอะไร
กระไร
อีปลากรายอีกแล้วนะฮะ ถึกตัวใหญ่แล้วครับมองนี้มุดน้ำแล้วครับ งมที่แรกหาบ่เห็นครับผม
โอ้นายเอง ฮะสะบัดดิ่ง
โนบ่
ฮะ เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยมือตูน
โอ้ลิงรอบแรกไม่เห็นบ่
ดี
<laughs> อู้ อ่ารอบแรกไม่เห็นครับผม ลุ่นบังคับวัชโยบ่ครับผม คุณครับผมอยู่เทิงแพครับได้ปลาตองครับตัวหนึ่ง ใส่งามๆครับ ไม้ธรรมชาติครับมันนี่บัตรหกสิบบาท พอได้กันอยู่ครับผม นี่ปลาชะโดปลาตองกายปลาคอปลาขาวครับ ปลากระสูบมันนี่มีทุกยี่ห้อเลยนะฮะวันนี้ปลา ครับ ปลาตอง ขึ้นอีกตัวหนึ่งแล้วครับผมใส่งามๆเออธรรมดาที่ไหนนี่ โนวะ คูณครับมาอีกแล้วครับผมปลาตองกายใส่ไงครับผม เออมาได้จังหวะเลยนะฮะ สวยงามครับ ใส่นี่ก็รุ่น นาสิได้สองโลกว่าครับ ตายแหทีครับผมใส่สวยๆ ใส่สวยครับผมตองกายใส่นี่ มาแล้วครับผมปลาตองกายใส่ไงครับ ห้าวแล้วครับทีหนึ่ง มันหมานครับผมเรียบร้อยอีกแล้วนะฮะหนึ่งตัว น้ำบกไปประมาณสองเมตรนะฮะตัวนี้ มาแล้วครับผมปลาตองเต็มแหยะครับ เออธรรมดาที่ไหนถ้าตาตื้อจรู โอ้ตื้อละเสมอกบาลจกวง พุ่นกระไดตัวหนึ่งครับผม ภาษาลาวเอิ่นยังโบโหครับภาษาเขมรเขาเรียกว่าเจเนงนะฮะ ใน ปลาเก่งครับตัวหนึ่งใส่งามๆครับ ได้ข่าวว่าได้ปลาตองกายใหญ่ครับผม แหกถุงให้ดูหน่อยฮะว่าใหญ่ขนาดไหน ประมาณห้าโลครึ่งบ่ ไม่ค่อยใหญ่ห้าโลครึ่ง เบิ่งครับว่าใส่ไหน
ไกลๆปะละเมอ
นี่เท่าอาเมอร์บ่ ไอ้ยายายา
นาหก
ปลานาหกโอ้ ปลาเหมือนกระดาเลยนาหก
นาเป็ดนี่เลยผม
ชั่วเถอะโอ้ยเล่เลอเล่เลอแกอ้อยบังเอ้ยยืนทั้งพอทั้งลูก โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน ชวนละกรีมมาไอ้เด้ง หยุดเลย เออบังสนายนำมาลุแต่เองจ้อ เหนื่อยใจเหลือเกิน อีสวะแน่นอนวะ มาเจอแล้วครับเซียนชาติแบกเชียมนะฮะ ตัวหน้าแบกเชียมเนาะ <laughs> บาลาร้อยพิชาติ ยีใบบุญปรำสี่ห้าตัวนะฮะแปลเป็นภาษาต่างประเทศ เก่งใส่งามครับผมมาอีกแล้วเออปูชาตินี้ธรรมดาที่ไหน ไหนเลยโชว์เลยเสียหรอนะ ตั้งแต่มายังไม่เห็นหรอเลย ตัวใหญ่ขนาดไหน โอ้จำเพลงบ้านบ่ เขาบอกว่ายิงพลาดครับ <laughs> เขาจำเพลงมันได้ว่าตัวนี้แหละ นี่ครับผม ของนายชาติครับได้หลายโตเติบอยู่ครับผมปะตองกายไงตัวหนึ่ง เออมนุษย์แบกเชียมอะไรสวะเทะ เอ๊ะธรรมดาที่ไหน อาจไม่ใช้ปลางู เออเต็มแหอันเนี้ย โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ อันนี้เขาวัดสายตามาบ่ลงน้ำต้องใส่แว่น
สายตาไม่ดีนะครับ
โอ้สายตาไม่ดีไม่พายายไม่ด้วยใช้สายตายาย <laughs> เขาเรียกปลาอะไรนี่
ปลากระมัง
ปลากระมังบ่
ครับปลาบางคนก็เรียกตะเพียนขาว
ตะเพียนขาวบางคนก็เรียกปลาเก๋งบ่
ครับปลาเก๋ง
<laughs> ปลาปลาตัวเดียวอะไรชื่อลายยี่ห้อแท้
นี่ก็ปลากรายตัวหนึ่ง
หรือปลากรายตัวหนึ่ง
ครับ
ถึงสองกิโลไหมนี่
ประมาณสองกิโลครับ
เออประมาณสองกิโลสวะจะหนาบธรรมดาที่ไหนนี่ ทางนู่นก็ห่ออะไรกระจกกระเจ้ากันแท้ เดินเลาะไปเรื่อยๆครับผมวันนี้ ถามเบิ่งว่าไฟจะได้ใส่ไงกว่ากันครับ เลาะเรียบตามฝั่งนะฮะ ปุ่นละครับ ปลาปลากดเหลืองครับตัวหนึ่ง ใส่งามๆครับผม เยอะ ขึ้นโชว์แล้วนะฮะ วันนี้กำลังเจอปลากดสองตัว มันหายไปไหนหมด มาเจอเซียนสมัยก่อนครับผม นี่เขาเรียกว่าแพร่ของแท้ครับผมสมัยแต่ก่อน บ้านละรวยตา ยี่อะไรตี <laughs> คุณ ทางปุ่นกับแพร่แปนครับผม มาแล้วครับผมปะตองกายครับอยู่ทึงเรือครับใส่ไงครับผม ปืดใส่นี่ประมาณสามโลกว่า โอ้ทำยกโชว์หนะครับผม โอ้ใส่ใหญ่ครับธรรมดาที่ไหนนี่ ใส่นี่ประมาณสามโลกว่านะฮะ ลุ้นเบิ้งอีกครับว่าซิมีจักโต น่าจะตัวเดียวครับผม จะรุกเอาก็จะรุกเอาเลยนะฮะ อู้ซ่อนแหครับสองแห อู้ป่าเก่งครับผมอีกสองโต โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ วนครับไหลปลา กายตัวหนึ่งครับผมใส่งามๆ ดีครับได้แล้วครับตัวหนึ่ง <laughs> คนได้มาจากบ้านปลาชันบ่ มาลุมพนูเขาไม่เอาหรอก
ไม่เอาตัวเล็กเพราะให้บ้านอื่นกินตัวใหญ่ไป
บ้านให้บ้านอื่นกินตัวใหญ่เป็นเจ้าของน้องแล้วเขาไม่กินหรอกตัวใหญ่เขากินแต่ตัวเล็กอย่างนี้เลยไอ้บ้านอื่นได้ไป <laughs> เดือดใจเหลือเกิน
เขาใส่มาตั้งไกลเหรอ
เขาอุตส่าห์มาตั้งไกลเสียค่ารถค่าน้ำมันเขาอีก
ดีจะภาพบอกจะภาพแถมแล้วอีกขวดหนึ่งไป
เจ้าภาพแถมเหล้าบ่
เออ
เอออย่างนั้นไม่ต้องวานหรอก
เออผมให้ให้บ้านอื่นมาได้ปลาตัวใหญ่ให้เราขวดหนึ่ง
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าภาพที่ดีนะฮะ <laughs> ดูแลลูกบ้าน ดูแลคนมาจากทางไกล ทางนี้เล่นแหวกแนวครับผมเริ่มลากกันแล้วครับ ทางนี้ได้ปลาใหญ่สักตัวยังครับ
ยัง
ยังเลยบ่
ขาดแหไปแล้วชุนเมื่อกี้
ขาดแหบ่ไม่ใช่แหขาด
แหขาดขาดแห
<laughs> ขาดขาดแหบ่ มาลุ้นเบิ่งครับว่าลากสิได้ตัวใหญ่ได้บ่ครับผม ยี่อะไรปลาโพปลาโพ <laughs> มาเบิ่งกันครับ ทางที่ได้ ตองกายใหญ่ครับผม มาดูนะฮะ ว่าจะกี่กิโล น้ำลดไปประมาณห้าเมตรแล้วครับขึ้นตัวเดียว มาดูครับว่าไซส์ไหน บ้านให้แค่เนาะพอได้อยู่ได้ ส่วนมากก็ตองกายเหมือนกันนี่แหละ รุ่นประมาณสามโล สองโลสามโลอู้ไซส์เดียวกันเลยสามโลกว่ากว่าสี่โล โอ้ ปลามันเป็นจุดลายๆอย่างนี้เองมันวิ่งไม่ได้ มันเลยตายในเห ทางพุ่นก็ทีมงานลากครับผม แต่เบิ่งว่าสิหมานบ่ครับ มาครับผม ไปทางนู้นเห็นเขาตะโกนว่าทางนี้อีได้อาทมอาทม อืออาทมจริงๆนะฮะ
แม่เวเข้ามาเด็กตัวใหญ่บ่แม่น
ใส่ ใส่โลกัวเลยนะฮะ
ไซโลไซโล
สวยงามกำลังเห็นปลาขอตัวแรกนะฮะวันนี้ <laughs> โอ้สวยงามครับผม
นี่นะนี่นะนี่นะ
เออระบบลากขึ้นนี่ไม่ใช่ธรรมดานะนี่
โอ้
โอ้ประมาณห้ากิโลนี่ระบบลาก
โอ้
ไม่ลงนะ
ธรรมดาที่ไหนนี่
เอ อ
เอ้ย
นี่ปลาช่อนตัวใหญ่ตัวแรกของวันนี้นะฮะ เออธรรมดาที่ไหนนี่
อ่ะขึ้นมา
มาดูกันเต็มๆนะฮะ
อ่า ประมาณโลครึ่งสองโลเลย
เอ้ย
เดี๋ยวไปให้ให้ช่างเล็กดู
เออใส่สวย
บอกช่างเล็ก
ปลาช่อนตัวแรกของวันนี้นะฮะ
ก็ลงแหครั้งเดียวเองว่างี้
ไซโลครึ่งเลยครับผม เออ
สองโลโลแปด
ประมาณโลแปดครับช่างดูเมื่อวานแล้วปล่อยคืนนะฮะ แล้วมาเอา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอวดช่างเล็ก
เออไปเลย
แล้วครับผม
อีกแล้ว
ใส่นี้โลแปดครับเออธรรมดาที่ไหนนี่ เออ เสร็จตาแล้วตานี้
ตาแล้ว
ตานี้ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนี่ตาเล่นโขง <laughs> เจอของใหญ่นะฮะ ร้อนๆกินไอติมก่อนครับผม เอาหนึ่งอันฮะ
เอาแบบไหนครับ
เอาแบบกรวยครับผม แบบกรวยกี่บาทครับ
บาทจ้า
สิบบาทนะฮะ ไอติมเย็นๆถูกๆครับผมร้อนๆต้องชิมก่อน ท่านผู้ชมบอกว่ามาดูคุยแต่ต่างเขาว่างั้น <laughs> เป็นเรื่องธรรมชาติคนมาไทยยังเสียเงินเลย <laughs> ครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาแบบไหนคะ
ได้แล้วครับผม ปลาอะไร
ชะโดค่ะ
ปลาชะโดโอ้ปลาอะไรลายเหมือนเสือเลย
ปลาเสือค่ะ
<laughs> โอ้ปลาอะไรรอยฟ้า โอ้ รุ่นนี้รุ่นไก่กาเลย กอดมาแล้วครับผ่านติ๊กครับผม เออมาไรได้จังหวะพอดีแท้ โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่
แต่กูเราได้ก็ไม่มาใช่กันน้องโน่นเลย
<laughs> ใส่ไงครับผม
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ไซส์ใหญ่อยู่อ่ะข้างบนข้างบนขึ้นบนขึ้นบนถ่ายเลย เอาวางเลยนี่วางตรงนี้กลางกลางนี่ วาง เอียงเอียงเอียงให้เห็นข้างเอียงให้เห็นข้างจะรู้ว่าตัวใหญ่
ใส่ไงเลยครับผมใส่นี่ ใส่ประมาณสี่โลครับผม เออปลาตาเขลว <laughs> โอ้มาถือคนไม่คืออีก
ปลาตาเขียว
ผ่านติกหมันแล้วครับผม
นุ่งได้เจ้าตุ้เต้านู่น
ตาฤาษีว่าไงทางนู้น
เอ๊ะได้เจ้าตุ้เต้านู่น เอ๊ะแต่ได้เจ้าตุ้เต้าทำมันรู้ อุบัติสนามเถอะ
<laughs> มาแล้วครับ ปลาคอใส่ไง ใส่ วุรุ่นนี้ไม่ใช่จะโลเข่งหรือโลครึ่งนี่
ลูกขิง
โลครึ่งเออเอาน้ำเขาบกไปประมาณสี่ห้าเมตรอีกแล้วนะฮะคลองนี้ นั่นเขาบอกว่าบ่อนปลาใหญ่ครับผม บ่อนโดนเติมแล้วครับกำลังลงไปวาน
มีปลาตัวยังไง
มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆครับ นำเรือนี่เขาบอกว่าปลาประมาณใส่ประมาณห้าโลครับผม
เนี่ยผมได้แล้วประมาณ เห็นผมไหม เห็นไหม
ไม่เห็นไหม
แต่ผมมือไปผมได้ประมาณแล้วห้าโลครับ
ห้าโลแล้วฮะ
ห้าโลครับห้าโลครับแต่ปลาอยู่นู่นครับอยู่ฝั่งนู่นครับ
สุดยอดเลยครับผม มาเบิ้งครับผม ปลาใส่ห้าโลใหญ่สำใดครับ เดี๋ยวเพิ่นจะเอาขึ้นมาให้เบิ้งครับ มาแล้วครับผม
นี่มาแล้วครับอู้
เบาเบาครับพี่น้อง
ปลาเช
บอครับ
ปลา
ประมาณสิบกิโลบ้างเนี่ยถึงไหม
ปลาชะโดไซส์ใหญ่ครับน่าจะถึงครับสิบกิโลไซส์นี้
กันเวียนนี่
ใช่ใช่ใช่ ไม่ไม่เดี๋ยวยกให้ดูก่อนเดี๋ยวยกให้ดูเลยเนาะ
สดสดใหม่ๆนะครับ
อยากโชว์ครับอยากโชว์
นี่ก็ส่งเรื่อง ทำไมวะ อ๋อ
นี่ออกมาแล้วครับผม
อ๋อนี่โอ้มาแล้วมาแล้วดีครับ
ไซส์สวยไซส์ใหญ่ครับ
ได้ยังครับเออ
ไซส์สิบโลก็มาครับผมวันนี้ เออธรรมดาที่ไหนนี่
ผมจินดาครับ
<laughs> เดือดใจเหลือเกินนะฮะ
ผู้ยาว
เออธรรมดาที่ไหนนี่
เรียนเจมาเขา
ยี่หมดลายชุด
มาแล้วครับผม อยู่ฝั่งนู้นได้ยินแต่เสียงแค่ไหนพองแค่ไหนพองเขาว่างั้น
ไง
เขาดูว่าได้อือปลาชะโดครับผม
ปีไงแล้วนะปีไงอนุฉลัง หน่อยไงชื่อ
ยี่มีปลาฉลังด้วย
นี่แหละปลาฉลังอ่ะ นี่
อือปลาฉลังหลายเติบอยู่ครับ
อันนี้ปลากด เอ้ยปลากด
ปลาชะโดนี่ประมาณแปดกิโลได้ไหมนี่
สูสี
สูสีบ่ยี่สงสัย ไตรนะฮะเดี๋ยวมาแกลมด้วย
ได้ครับได้ครับ
ทางพื้นขึ้นตัวใหญ่ตัวนึงแหละครับผม เสียงโฮกระจรุกกระเจ้า ใส่ประมาณโลนึงแหละครับ ไปแล้วครับผมตัวใหญ่ครับตัวหนึ่ง ปลาคอครับโลนี่ใส่โลกัวครับผมทีมงานกระสังนะฮะมาอีกแล้ว มาจากทางไกลครับอำเภอกระสังครับผม มาเบิ่งของตาฤาษีครับผม วาสิมานสำใด ยี่อะไรเป็นคออึบ ฮะ เอออันนั้นเขาโหมาดูทางนี้ โอ้ตาฤาษีหมานเติบอยู่ครับผม ได้แล้วครับ สองโล โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ว่าแต่มนุษย์ธรรมดา
ต้องขนาดป้องขนาดกัน
ปลาอะไร
แต่กราย
ปลากรายเปิงสนาย ปลากรายมันมีมือบ่มันเปิงสนายอยู่
นี่แหละก็ตุยบักใหญ่เลย
<laughs> ก็ตุยบอกไงบ่อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> มันธรรมดาที่ไหนนี่ทำเป็นหอบฮับโซ่ เหนื่อยเฉยๆ
เอ้เนย
<laughs> นี่ครับผม เอออันนี้ไม่ใช่ประตูอันนี้เขาเรียกว่าระตุทมน่ะ นี่ครับใส่ประมาณเกือบโลแล้วครับ มาอีกแล้วครับผมตัวหนึ่งใส่ไงครับ เออ บอกว่าปลาปะตัวไม่ใช่แล้วนี่เขาเรียกอะไร ถ้าปลาปะตัวเล็กกว่านี้นะฮะ โอ้โหอะไรกระจุกกระเจ้า โอ้ ยังไม่เห็นกอดเลยได้ยินแต่เสียงโห บอลแล้วครับผมผ่านติ๊กไซแล้วครับจวดอื้อกินทั้งขี้นะฮะ ครับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม ลงคลองธรรมชาติครับอยู่บ้านละลมพนูครับผมอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานอะนากะดะได้เด้อครับผม สวัสดีครับบายบายนะฮะเจอกันใหม่คลิป